โอเคครับ มาดูตัวอย่างต่อไปนะครับ ตัวอย่างที่4-54ครับ อันนี้นะครับ จะคล้ายๆกับข้อเมื่อกี้เลยนะ แต่เราจะเปลี่ยนเป็น gradient นะครับ อันดับแรกนะครับ พี่ขอเบิกสูตร gradient กับรูปของมันก่อนนะครับ gradient นะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็สูตรของมันก็จะเป็นแบบนี้ โอเค พี่ขอย่อให้มันเล็กลงหน่อยครับ โอเค ทีนี้เรามาลองดูนะครับ วิธีของพี่นะครับ ก็คือ พี่จะรวม gradient ทั้งหมดนะครับ ไว้ตรงนี้นะครับ ใช้สีเขียวดีกว่า ปั๊บ พี่จะรวม gradient ทั้งหมดไว้ตรงนี้นะครับ เป็น f ของ gradient ครับ แล้วพี่ก็จะย้าย f พี่ก็จะย้าย f ทุกอันเนี่ยครับ ปั๊บ ไปไว้ ที่ตรงนี้ แล้วก็ใช้สูตร A แจกออกมาเป็น C นะครับ โอเค ค่อยๆไปนะครับ อันดับแรกนะครับ มาเขียน cash flow ของ gradient ก่อนนะ โอเค อย่างอันนี้มันมีแค่ 4 ปีนะครับ ปีที่ 1ปีที่ 0 1 2 3 4 4 ปีนะครับ พี่ก็จะตัดอันนี้ออกนะ ทีนี้นะครับ มันมีแค่ 3 ปีสิ โอเค ทีนี้ครับ A อันแรกนะ เห็นไหมว่า G เนี่ยมันเท่ากัน 100 G เท่ากัน 100 นะ บวกทีละ 100 แสดงว่า G ตรงนี้เป็น 100 นะครับ ตรงนี้เป็น 200 นะครับ A ก็จะเป็น 100 ใช่ไหมครับ ถูกไหม100 100 100เราลองเอา cash flow มารวมกันดูครับ ปีที่ 1 นะครับ 100 บวกด้วย 0 นะครับ ก็จะได้เท่ากับ 100 นะครับ เท่ากับโจทย์ไหมครับ เท่ากัน โอเค ปีที่ 2 นะครับ 100 เหมือนกันนะครับ บวกกับ 100 เป็น 200 นะครับ ก็ได้เท่ากับโจทย์เหมือนกันนะครับ ปีที่ 3 ก็เป็น 100 บวกกับ 200 เป็น 300 นะครับ ก็ได้เท่ากับโจทย์แล้วนะครับ โอเค ทีนี้นะครับ ตรงนี้เราต้องใช้สูตร annual ถูกไหมครับ อันนี้ใช้สูตร annual นะครับ พี่ก็จะเอาสูตร annual ออกมา ปั๊บ แต่ทีนี้ครับ พี่จะหา f ถูกไหมที่พี่บอกว่าตอนแรกพี่จะหาตรงนี้ก่อน แสดงว่า annual ของพี่ พี่ก็ต้องเอาสูตรที่เป็น f ครับ ก็จะเป็น f เท่ากับนะครับ a คือ 100 ถูกไหมครับ อันนี้พี่ทำอันนี้ก่อนนะ a คือ 100 นะครับ แล้วก็ i เป็น 10% ถูกไหมครับ ก็จะเป็น 1.1 นะครับ ยกกำลัง a มี 3 ตัวก็เป็นยกกำลัง 3 ถูกไหมครับ ลบ 1 หารด้วย i ก็คือ 0.1 นะครับ ออกมานะครับ f ที่เราได้นะครับ ตรงนี้นะ ก็จะเป็น 331 นะครับ ต่อมาพี่มาหาอันนี้ต่อนะครับ เป็น f ของ gradient นะครับ เป็น f ของ gradient ก็คือตรงนี้เหมือนกันนะ f นะครับ เท่ากับนะครับ f สีม่วงนะครับ ดูสูตร gradient นะครับ ยกมานี่นะครับ g คือเท่าไหร่ครับ g คือ 100 ถูกไหมครับ 100 นะครับ หารด้วย i ก็คือ 10% นะ 0.1 นะครับ ปั๊บ โอเค คูณกับนะครับ 1 บวก i ก็คือ 1.1 นะครับ ยกกำลัง n n คือ 3 เท่ากันนะครับ 3 ลบ 1 หารด้วย i ก็คือ 0.1 นะครับ ทั้งหมดนี้ลบด้วย n ก็คือ 3 นะครับ เช็คเลขแป๊บหนึ่งครับ โอเค คำนวณไม่ผิดตรงนี้จะได้ f เท่ากับ 310 นะครับ ตรงนี้เป็น 331 นะครับ f 2 ตัวนะครับ f สีแดงนะครับ บวกกับ f สีม่วงนะครับ ก็จะเท่ากับนะครับ 310 นะครับ เดี๋ยวเรียงดีๆดีกว่า 331 นะครับ บวกด้วย 310 นะครับ เท่ากับ 641 นะครับ ซึ่ง 641 นะครับ มันก็คือ f อันนี้นะครับ f อันใหญ่อันนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ตรงนี้เท่ากับ 641 นะครับ พี่จะย้ายมาไว้ตรงนี้นะครับ พี่ก็ต้องใช้สูตร compound ถูกไหมครับ เดี๋ยวพี่ขอย้ายตรงนี้เลยนะ จาก f นะครับ เท่ากับ p คูณด้วย 1 บวก i ยกกำลัง n นะครับ พี่จะย้าย 641 นะครับ โดยที่ดอกเบี้ย 10% ถูกไหมครับ แล้วก็ n เป็นเท่าไหร่ก็นับช่องครับ 1 2 3 4 ครับ 4 ปีครับ ก็จะได้ตรงนี้ถ้าคิดเลขไม่ผิดออกมาจะเป็น 938.49 นะครับ เสร็จแล้วนะครับ พี่ก็จะเอา เดี๋ยวขอลบก่อนนะครับ เดี๋ยวมันเยอะเกินครับ เดี๋ยวมองไม่เห็นนะครับ พี่ได้ f อันนี้ออกมาแล้วนะครับ เท่ากับ 938.49 นะครับ พี่ก็จะเอามาแตกแจกออกมานะครับ เป็น a 3 ตัวนะครับ ซึ่งพี่ก็ต้องใช้สูตร annual ถูกไหมครับ พี่ขอแทนสูตรด้านขวานะครับ สูตร annual ที่มี f กับ a ก็คือสูตรนี้นะครับ ก็จะเป็น a เท่ากับนะครับ แทน f ลงไปเลยนะครับ 938.49 นะครับ i เป็น 10% ถูกไหมครับ 0.1 นะครับ แล้วก็ 1 บวก i ก็เป็น 1.1 ยกกำลัง n คือ 3 นะครับ ลบ 1 นะครับ ปึ๊บ แทนค่าไม่ผิดนะครับ ก็จะออกมาเท่ากับนะครับ 283.53 นะครับ ก็คือ c แต่ละตัวนะครับ จะมีค่าเท่ากับ 283.53 นะครับ โอเค